สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาคุยกับดร.เอนะครับ ที่สะสมพระเครื่อง โดยศึกษาประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นดร.เอครับ แนะนำตัวก่อนครับว่าเป็นใครมาจากไหนครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจตรี คมสันสนองพงศ์นะครับ นะครับก็มีความสนใจ ในเรื่องของพระสมเด็จ
ครับ
นะครับก็มีการ ศึกษาหาความรู้นะฮะจากทั้งแหล่งที่ มีเขียนไว้เป็นตำรา
ครับ
นะครับแล้วก็จากผู้ มีความรู้ต่างๆมาหลายปีแล้วนะครับ
สิ่งหนึ่งของที่ดร.เอนะครับ น่าสนใจของฮือฮาของผมเลยนะครับ ก็คือ ปฏิทิน ภาพพระของปั๊มสามทหารนะครับ หรือปัจจุบันนี้กลายเป็นปั๊มปตท.หรือบางจาก
ปั๊มปตท
นะ
ปตท
ปตท.นะครับ ก็คือปฏิทินภาพพระบนปฏิทินของปั๊มสามทหารนะครับ ดร.เอไปเจอปฏิทินนี้ที่ไหนครับ
ครับก็เราก็ไปตามหานะครับตามแหล่งของเก่าต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้พบนะฮะปฏิทินตรงนี้ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากนะครับในการที่จะทำให้เราเพิ่มพูนความรู้ ในเรื่องของการศึกษาเรื่องของพระสมเด็จ
ครับ
นะครับคือจากที่เราศึกษามาเนี่ยเนื่องจากเราพื้นฐานเราเป็นวิศวกรนะฮะเราเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก่านะครับ เราก็คิดว่านะครับพวกหลักฐานต่างๆที่มีอยู่เนี่ย นะฮะมันต้องมีความเรียกว่าชัดเจน พอสมควรนะฮะมันถึงจะสามารถ อ้างอิงได้ว่าพระสมเด็จนั้นเนี่ยเป็นพระสมเด็จที่มีที่มาที่ไป นะครับเป็นของวัดระฆังนะครับ จริงๆนะครับซึ่งตรงนี้มีส่วนช่วยเยอะนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแม่พิมพ์ที่เราเห็นเนี่ย บางพิมพ์เนี่ยก็เรียกว่าไม่เป็นที่นิยมกันนะครับแต่ถ้าเราเล่นในแง่ของ พุทธคุณ นะครับในแง่ของ การบูชานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการที่จะสะสมนะครับเป็นอย่างมากนะครับ
ดร. เอครับภาพพระสมเด็จในปฏิทินหรือภาพพระในปฏิทินเนี่ย จากดร.เอศึกษาหมดทั้งหมดเนี่ย ในอดีตดร.เอสันนิษฐานยังไงตรงนี้ จากการเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ครับคืออย่างนี้ฮะ
ครับ
คือการที่เราจะบอกว่าพระแท้หรือพระเก๊เนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปมันต้องมีศาสตร์รองรับ
ครับ
นะครับเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ
ครับ ครับ
การที่จะบอกว่าพระเก๊เนี่ยในมุมของผมเนี่ยนะครับที่เป็นวิศวกรเนี่ย
ครับ
อันดับแรกเลยต้องดูสองอย่างนะฮะ ดูเรื่องของแรงจูงใจว่าทำไมต้องทำเก๊ นะครับแล้วก็อย่างคือเรื่องของ เรียกว่าเทคโนโลยีการผลิต
ครับ
นะครับผมเนี่ยในฐานะวิศวกรเนี่ยผมเป็น วิศวกรที่ตรวจสอบพวกชิ้นส่วนเครื่องบิน
ครับ
ด้วย
อ่า
นะพอมาทำอาชีพที่เป็นอาชีพอิสระเนี่ยก็ ก็เรียกว่าเป็นวิศวกรตรวจสอบชิ้นส่วนเครื่องบิน
ครับ
ก็บินไปทั่วโลกเลยไปอเมริกาไปอังกฤษ
ครับ ครับ
ไป ญี่ปุ่นผมเห็นโรงงานเนี่ยมากเห็นเครื่องจักรมาก
ครับ
นะครับผมเห็นเครื่องจักรที่ดีที่สุดในโลกมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าพระเนี่ยไม่แท้เนี่ยต้องบอกว่า เขาใช้เครื่องมืออะไรทำขึ้นมานะฮะ
ครับ
ถ้าบอกว่าทำได้ขนาดเก่าขนาดนี้นะครับแล้วก็เรียกว่ามีพุทธศิลป์ที่สวยงามเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันเรียกว่ามันในทางวิศวกรรมเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
ครับดรเอครับ
ครับ
เดี๋ยว อันนั้นเดี๋ยวเราไปพูดอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
อีกนี้อันนี้เนี่ยถ้าเราอธิบายภาพจากปฏิทินเนี่ยดรเออธิบายให้ฟังนิดอ่านเนี่ยอ่านความหมายจากตรงนี้ดรอ่านเจออะไรบ้าง จากปฏิทินขอให้หลังมาชี้นิดนึงครับว่า
ครับ
ปฏิทินถืออะไรครับดร
ครับผมครับผม
โอเคจากอันนี้ดรอ่านเห็นอะไร
ครับผม ครับก็เห็นว่าอย่างน้อยเนี่ย
ดรนะครับ
นะครับแม่พิมพ์เนี่ยมันมีหลายแม่พิมพ์
ครับผม
นะครับแล้วก็ มันมีเรื่องของ ความเก่า
ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของพุทธศิลป์ นะครับ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของ เนื้อหา นะฮะของมวลสารที่เราสามารถสังเกตเห็นได้บ้าง
ครับ
จากภาพของพระเครื่องเหล่านี้
ครับดรไอ้ภาพพวกนี้เนี่ย
นะครับ
ตามผมตีความเนี่ยในอดีตเคยได้รับความนิยมทำไมปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าไม่ได้รับความนิยม คือเมื่อปี 2510 กว่าๆเนี่ยเขาเล่นพิมพ์นี้
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ ในมุมมองของนักอ่านหรือนักวิเคราะห์
ฮะผมมองว่า จริงๆเนี่ยก็มันมีเรื่องของการที่เป็นเรื่องของการสร้าง มูลค่าทางธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะฮะจริงๆเนี่ย นะครับคนที่เขาเล่นพระที่เขา ไม่สนใจเรื่องของ ธุรกิจหรือเรื่องของพุทธพาณิชย์เนี่ยเขาก็มีกลุ่มของเขาอยู่
ครับ
นะฮะอย่างผมเนี่ยเป็นอยู่ในชมรม ศิษย์สมเด็จนะฮะอย่างที่ติดป้ายอยู่เนี่ย
ครับ
ชมรมเนี่ยก็ หลักๆคือเราไม่ได้เน้นพุทธพาณิชย์เลย
ครับ
นะครับเราในสมาชิกในชมรมโดยเฉพาะบางท่านเนี่ยก็ศึกษา แล้วก็มีพระสมเด็จเนี่ยจำนวนมาก
ครับ
แต่ไม่มีการเปิดเผย
ครับ
นะครับไม่มีคนที่อยู่ในวงการพระเครื่องทั่วไปทราบว่ามันมีกลุ่มคนพวกนี้อยู่
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งเขาเก็บสะสมมานานแล้วตั้งแต่ ปี 2500 ต้นๆนะครับอย่างผมไป
ครับ
ทุกปีเนี่ยกลุ่มของผมเนี่ยที่ว่าเป็นชมรมศิษย์สมเด็จเนี่ยจะไป ถวาย รูปหล่อ
ครับ
หลวงพ่อโตแล้วก็หลวงปู่ทวด
ครับ
นะครับ ตามวัดต่างๆปีที่แล้วก็ไปที่อำเภอไชโยที่อยุธยา
ครับ
จะมีกลุ่มพวกนี้อยู่ซึ่งพวก ผู้สะสมกลุ่มนี้จะมีพระแนวนี้เยอะมาก
ครับ
นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ตีมูลค่าทางธุรกิจแล้วก็ไม่มีการโปรโมท
พระในปฏิทินในหนังสือเนี่ยยังมีการเก็บอยู่
นะฮะ มีครับมีครับ
อ่ะเก็บถ้าเราเก็บพระแบบนี้เราดีกว่า เก็บพระตามปฏิทินหรือตามประวัติศาสตร์
ฮะ
ตามที่คนเก่าเราเคยเล่นเนี่ยมันดีตรงไหน
ผมว่ายังไงมันก็ดีในแง่ของเราได้ที่ได้มีการสืบสานพระพุทธศาสนา
ครับ
นะครับแล้วของพวกนี้มันก็มีมูลค่าในตัว
ครับ
ถ้าเราจะตีเป็นมูลค่าทางพุทธพาณิชย์
ครับผม
นะครับมันเป็นของเก่าของโบราณมันเป็นของแอนติก
ครับ
นะฮะ ผมว่าถ้ามันมีการเปิดเผยออกไปเนี่ย ที่เป็นเรียกว่ามีกลุ่มคนที่สามารถที่จะนำออกมาให้เป็นที่ยอมรับได้มากขึ้นเนี่ยผมว่า ไอ้เรื่องพวกนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเรื่องของมูลค่าทางพุทธพาณิชย์อะไรต่างๆนะครับ
ครับผม ครับ อ่ะดรอ่านหนังสือเยอะขนาดไหน
ครับ
ศึกษาก่อนที่จะสะสมสมเด็จเนี่ยอ่านหนังสือของเก๊ของนักเขียนรุ่นเก่าขนาดไหน
คือผมอ่านหมดนะฮะของอาจารย์ประชุมของอาจารย์เตรียมประวาย
ครับผม
นะครับแม้กระทั่งยุคหลังๆอาจารย์พลนินพึ่ง
ครับ
หนังสืออาจารย์กล้า
ครับผม
นะครับแล้วก็เข้าไปศึกษากับ ทุกสายนะฮะทุกสายสายสมาคมผมก็ศึกษาก็นับถือเป็นครูบาอาจารย์
ทุกสาย ครับ ทุกสายเป็นครูบาอาจารย์หมด
นะครับ ใช่เราเรียกว่ามีทุกสายมีคุณค่า
ครับ
นะครับเราไม่มีการที่จะไป บอกว่าอันนู้นไม่ดีหรืออันนี้ไม่ดี
ครับ
นะครับ ช่วยการศึกษา
ครับ
นะครับแล้วผมก็นับถือทุกท่านเป็นครูบาอาจารย์หมด
ครับ
ครับ
อ่ะแต่ละสายมีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหน
คือจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่า
ข้อดีข้อเสีย
ข้อดีข้อเสียเหรอ
เอาข้อดีแล้วกัน
คือ ข้อดีนะฮะ
ข้อดีของทุกสาย
ข้อดีอย่างสายที่เป็นสายที่เป็นที่นิยมตอนนี้
ครับสายพาณิชย์
ข้อ ดีเนี่ยก็คือเขาทำให้พระเครื่องเนี่ยเป็นที่รู้จัก
ครับ
นะครับแล้วก็มีมูลค่าขึ้นมา
ครับผม
นะครับซึ่งต้องยอมรับว่าการที่มีมูลค่าขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้คนเข้ามาสนใจ
ครับผม
ในตัวพระเครื่องซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ดี นะครับทำให้คนเนี่ยเข้ามาหาพระเครื่องต่างชาติเนี่ยเข้ามาหาพระเครื่องบ้านเรา ก็ทำให้ ในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยก็ช่วยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ครับ
ในแง่ของการสืบสานพระศาสนาเนี่ยก็มีส่วนช่วย
ครับ
ทำให้คนเนี่ยรู้จักศาสนาพุทธ
ครับ
นะฮะแล้วก็นำไปสู่คำสั่งสอนต่างๆของสมเด็จโต
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะครับ ทีเนี้ยในแง่ของสายเนี่ยก็คือผมก็มองว่า ก็คือพระแท้ก็คือแท้ทุกคนก็ยอมรับนะครับผมก็ยอมรับทุกคนก็ยอมรับนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีทีนี้ในส่วนของที่บอกว่าอาจจะยังไม่แท้นะฮะแต่ว่าก็มีคนอื่นที่บอกว่าแท้สายอื่นบอกว่าแท้
อ่า
อันนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กำลังทำให้มันมีการยอมรับมากขึ้นนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกัน นะครับซึ่งในการใช้ศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์หรือว่าวิศวกรรมศาสตร์หรือว่าประวัติศาสตร์ พุทธศาสตร์นี่มันเป็นเขาเรียกสหศาสตร์
ครับผม
มันต้องมองเป็นองค์รวมฮะมันถึงจะทำให้เราเนี่ยมองได้ ชัดเจนขึ้น
ครับ
นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ น่าสนใจ
อ่านหนังสือเยอะแค่ไหนครับดร.เอ
ก็อ่านหมดทุกเล่มนะฮะที่บ้านผมก็มี เป็นร้อยเป็นพันเล่ม
อ่านหมดทุกเล่ม
ก็อ่านหมดทุกเล่มนะฮะอ่านหมดทุกเล่ม
ข้อเขียนของคนยุคก่อนหยิบหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งครับ
ครับ
อย่างกับเล่มที่ตัวอย่างเลยนะครับ
ครับ
เล่มนี้ของอาจารย์ประชุมกาญจนวัฒน์
ของอาจารย์ประชุมครับ
ดีตรงไหนครับเล่มนี้
ก็เรียกว่า อันนี้อาจารย์ประชุมก็เป็น หนังสือที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดละในเมืองไทยเล่มหนึ่งตอนนี้
ครับในวงครับผม ครับ
นะครับทุกคนก็ยอมรับนะครับคือยอมรับในฐานะที่ว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ยุคต้นๆนะครับท่านก็มีการศึกษาค้นคว้ามาก่อนที่จะเขียนออกมาเป็นหนังสือ
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งผมก็คิดว่าท่านก็ ใช้เวลาศึกษาเยอะ
ครับ
นะแล้วก็ท่านเป็นคนรุ่นก่อนๆเพราะนั้นก็สามารถที่จะ สอบถาม นะฮะหรือได้มีการหาหลักฐาน นะครับจากคนรุ่นก่อนอาจจะเป็นการพูดคุยบอกเล่าจากคนรุ่นก่อนๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย 2,500 กับ เมื่อประมาณ 2,400 ปลายๆเนี่ยมันก็เพิ่งผ่าน ปี 2408 หรือถึง 2415นี่มาไม่นาน
ไม่นาน
นะฮะมันก็มีโอกาสใกล้มันเป็นไม่ได้ที่จะมีการพูดต่อๆกันมา
ใกล้ ยุคสมเด็จโตครับ ครับผม
เพียงแต่ว่าในยุคก่อนๆเนี่ยมันไม่มีการบันทึกหลักฐานไว้
ครับ
มันก็ต้องอาศัยการบอกต่อซึ่งตรงนี้มันก็เป็น พยานบอกเล่าซึ่งก็มีความน่าเชื่อถือ
ครับ
นะถ้าพูดถึงกฎหมายเนี่ยนะฮะ
เป็นพยานบอกเล่าที่น่าเชื่อถือที่สุด
น่าเชื่อถือเพราะว่าผู้ที่ทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นท่านจะถามได้ลึกแล้วก็เป็นคุณูปการมากที่
ครับ
ได้ทำหนังสือพวกนี้ออกมา
ครับผม
ครับผม
มาเข้าเรื่องปฏิทินอีกนิดหนึ่งครับ
ครับ
เก็บภาพพระตามปฏิทินนี้เยอะแค่ไหนครับ
ก็จริงๆเนี่ยนะฮะก็มีจริงๆมีเยอะเยอะกว่านี้นะฮะแต่ไม่ได้เอามาโชว์
ครับผม
นะครับก็สะสมมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้เริ่มจะหายากเพราะว่า ลองไปหาดูนะฮะในขายดีหรือในเว็บไซต์ที่ประกาศขายนี่ไม่มีหรอกครับโพสต์ลงไปแป๊บเดียวเนี่ยจะ
ไม่มี
หมดหายาก นะฮะหายาก
การศึกษาพระคืออย่างดร.เอเนี่ยเก็บพระตามทรงปฏิทินนี้เลยไหม
ใช่ครับตามทรงปฏิทินแล้วก็ตามหนังสือเก่าๆที่มีความน่าเชื่อถือ
นี่นะครับเก็บพระตามปฏิทินเลยนะครับเนี่ย
ครับ ครับผม
คือราคาแพงไหมเก็บพระตามปฏิทิน
ไม่แพง
เพราะอะไร
เพราะว่า
เขาไม่เก็บกัน
เขายังไม่เก็บกันใช่ ครับผม
ดร.มีองค์จริงไหมเนี่ยเก็บพระตามปฏิทินไม่มี
อ๋อก็ เดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าได้โชว์กัน
โอกาสหน้านะครับจะมาเทียบองค์จริงนะครับว่าเก็บพระตามปฏิทินอันนี้
ครับผม
ทางช่องนะครับจะเอาไปเผยแพร่ลงนะครับเพื่อที่จะให้คนเก็บได้ตามนี้ไม่แพงนี่หลักพันหรอก
ครับ ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นครับครับครับแต่ตอนนี้น่าจะแพงกว่านั้นละ
นี่นะครับพระตามปฏิทิน คนรู้
นะฮะคนรู้ครับผม
อันนี้ มีคนบอกว่าพระที่ตามปฏิทินเนี่ยปลอม
ครับ
ดรมองไงครับ
คือต้องบอกว่า
ครับ
ปลอมเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นวิศวกรแล้วก็อยู่เป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก่านะครับผมเป็นคนที่ว่า ดูเรื่องของลายพิมพ์นิ้วมือ
ครับ
นะครับตรวจพิสูจน์ลายพิมพ์นิ้วมือด้วยนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับก็ ถ้าปลอมเนี่ยต้องถามว่า มันปลอมได้ยังไงและปลอมตั้งแต่ตอนไหน
ครับ
นะฮะเทคโนโลยีที่ปลอมเนี่ย มันมีหรือไม่ นะครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเครื่องบินนะเป็นวิศวกรตรวจสอบเครื่องบินผมไปสอบที่อเมริกา
ครับ
นะครับก็ไปค้างๆเนี่ย13 คนมีเอเชียคนเดียวเนี่ย
ครับ
แล้วที่เหลือเป็นฝรั่งเนี่ยผมก็สอบผ่านไม่กี่คน
ครับ
นะครับแล้วก็ในการตรวจสอบที่ส่วนเครื่องบินเราต้องตรวจสอบของปลอมด้วย นะครับมันต้องมีหลักการ
ต้องตรวจสอบของปลอมด้วย
ใช่เพราะเครื่องบินเนี่ยของปลอมเยอะ นะถ้ามันไม่ใช่หมายถึงว่าของปลอมที่ผลิตชิ้นส่วนอะไรอ่ะปลอมเยอะ
เหมือนรถยนต์
เหมือนรถยนต์ทีนี้ถ้ามันหลุดเข้าไปบนเครื่องบินได้เนี่ยอันตรายมาก
เฮ้ย เฮ้ย
นะเพราะนั้นหลักการเนี่ยทางวิศวกรรมเนี่ยหรือว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ย นะฮะก็สามารถที่จะ ช่วยได้ นะฮะตรงนี้มันมีคำคำหนึ่งคือเขาเรียกว่า
ครับ
special process
ครับผม
special process แปลว่ากระบวนการผลิตที่มันต้องระวัง
ครับ
มันผลิตได้ยาก นะฮะ special process เนี่ยเกิดจาก เทคโนโลยีนะครับบางอย่างเนี่ยมันทำไม่ได้เลย
ครับ
นะฮะบางอย่างมันทำไม่ได้เลยเทคโนโลยีในโลกนี้มันทำไม่ได้เลยถ้าจะผลิตอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพระเครื่องเนี่ยมันเข้าข่ายที่จะเป็นสิ่งที่มันทำได้ยากถ้ามองในมุมมองของวิศวกรรมศาสตร์เขาเรียกว่าเป็น
เฮ้ย
special process เลย
ครับ
นะจะผลิตพระปลอมขึ้นมาสักองค์เนี่ยต้องไปถามว่าคุณจะเอาเครื่องจักรอะไร นะฮะเครื่องจักรมีทั่วโลกเนี่ยจะเอาของประเทศอะไรมาทำปลอมขึ้นมา มันยากมันเป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้ยาก
เดี๋ยวมันได้ยากต้องดูนะฮะต้องดูลักษณะมันต้องใช้ความรู้ทางวิศวกรรมทางวิทยาศาสตร์
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะเนื้อหาบางอย่างมันทำได้มันเป็นไปไม่ได้หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่เนื้อบางอย่างเนื้อหาบางอย่างมันอาจจะเป็นไปได้ ต้องดูเหมือนกันนะครับแต่อย่างเนี้ยมันทำไม่ได้หรอกครับทำปลอมไม่ได้หรอกครับ
คือถ้าเราเรียน
เราดูออก
เราดูออก
ครับผมในแง่ของวิศวกรเนี่ยไม่ได้ใช้ความรู้สึกนะฮะ
ครับ
ต้องดูออกเรื่องของแคนไซต์นะฮะเรื่องของเนื้อหาต่างๆที่อยู่ ในเรื่องของในพระเครื่อง
ที่
นะครับ
เจอพระลาวตามไปกินเยอะไหม
ก็เจอเรื่อยๆ
เจอเรื่อย
ครับผม
ไม่แพง
ไม่แพงฮะ
คนไม่เล่นด้วยทำไม
คนไม่เล่นด้วยซ้ำไปใช่
นี่นะครับพระคือผมพยายามหาภาพชัดๆแบบนี้นะครับพระตามปฏิทินของสามทหาร
ครับ ครับ
แล้วเป็น มีเป็นพระของดังทั้งนั้นใช่ไหมครับดร
ครับผม
พระในปฏิทินสามทหารเป็นพระของคนดัง
ครับผม
คนมีอำนาจมีอิทธิพลด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่
ในอดีต
ใช่ครับ
โอเค
ครับผม
เปรียบเทียบกับหนังสือยุคใหม่ให้ความรู้ได้เยอะไหมครับ
ก็
หนังสือพระ
หนังสือพระยุคใหม่
ครับผม
นะฮะก็ต้องดูว่าเป็นหนังสือของใคร
ครับ
นะครับคือหนังสือทุกอันเนี่ยมีความรู้หมดให้ความรู้ได้หมด
ครับ
นะแล้วต้องดูวัตถุประสงค์ว่าที่เขาทำหนังสือขึ้นมาเพื่ออะไร
ครับ
นะครับ
โอเคครับดร.เอครับเปิดร้านอยู่ไหนครับ
อยู่ที่ ปั๊มปตท.นะฮะหทัยราษฎร์นะฮะ
ถนนเส้นหทัยราษฎร์
ถนน หทัยราษฎร์พิมพ์ใน Google ก็ปตท.สาขา4ถนนหทัยราษฎร์
ประมาณ ปตท.สาขา4
ถนนหทัยราษฎร์นะครับ Facebook ก็ใช้คำว่าภัทร แอนติก
เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
นะครับภาษาไทยครับพิมพ์ภาษาไทยตามนี้เลย
ภาษาไทยใน Facebook มีอะไรโชว์บ้างครับ
ครับ ก็จะทยอยลงฮะทยอยลงเพราะว่า ร้านเนี่ยมันเพิ่งเปิดไม่นาน ครับ
โอเคคิดยังไงถึงเปิดร้านครับ
ก็เนื่องจากผมเนี่ยชอบสะสม
ครับ
ของแอนติกอยู่แล้วไม่ใช่แค่พระเครื่องนะฮะ แล้วก็มีความสุข
มีอะไรบ้าง
นะครับก็มี หนังสือเก่ามีพวก งานแอนติกทั่วๆไปอะฮะ
ครับผม
งานไม้
ครับผม
ต่างๆนะฮะ
นี่นะครับ การเก็บตาพระตามปฏิทินของดร.เอนะครับเดี๋ยวเขาถ้าใครสนใจภาพพระในปฏิทินนะครับดร.เอจะลงไว้ในเฟซนะครับ
ครับ ครับผมครับผม
เพื่อให้ คนเก็บได้ถูกทางมากขึ้น
ครับผม
ที่สำคัญคือราคาถูก
ใช่ครับผม
ไม่ถึงหมื่นหรอไม่ถึง 5,000ไหม
ไม่ถึงครับ ก็หลักพันครับแล้วแต่เราหาแล้วแต่เราคุยกับคนขาย
ไม่ถึง
ครับผม
นี่นะครับปฏิทินของปั๊มสามทหารที่นี่ชัดเจนที่สุดนะครับที่ ยุค วิธีการหาปฏิทินนี้หายังไงครับ
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่
ฟุกเหรอ
ฟุกด้วย
ฟุกด้วย
ครับผม
เริ่มแพงไหมปฏิทินนี้
ก็เริ่มแพงฮะเริ่มแพงครับผม
ก็คือแผ่นเท่าไหร่แผ่นเท่าไหร่
อ๋อนั้นไม่ได้ขายฮะ
ไม่ใช่ไม่ที่ซื้อมา
อะไรนะ ซื้อมาก็หลักพัน
หลักพันนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์
ครับผม ครับผม
ประมาณสัก50 เกือบ50 ปีแล้ว
ใช่ครับผม
ก่อนจบคลิปนี้ครับดร.ให้ข้อคิดในการเล่นพระนิดหนึ่งครับ
ครับก็ต้องใช้เหตุและใช้ผล
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องใช้ศาสตร์หลายๆศาสตร์รวมกันแล้วก็ต้องมีความเคารพซึ่งกันและกันนะฮะ
ครับ
ครับผม
โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม